ล่าสุดหลายคนมารอติดตามว่าคู่นี้มีโอกาสคืนดีหรือไม่ค่ะ ย้อนคำทำนายเนื้อคู่ สงกรานต์ เตชะณรงค์หลังชาวเน็ตลุ้นคืนดีกับแอฟทักษอร เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตต่างอยากให้สาวแอฟและอดีตสามีอย่างสงกรานต์กลับมาคืนดีกันค่ะ หลังจากมีภาพของสงกรานต์เดินทางไปร่วมงานพิธีศพของคุณพ่ออนุสรณ์และก็ช่วยต้อนรับแขกทุกวัน แถมหลายคนยังมองว่าสงกรานต์นั้นแอบมองอดีตภรรยาอยู่หลายครั้ง ซึ่งถ้าหากย้อนไปก่อนหน้าหมอกฤษคอนเฟิร์มยังเคยออกมาทำนายดวงเนื้อคู่ของสงกรานต์ค่ะ ได้บอกเอาไว้ว่า ถ้าจะเอาสงกรานต์อยู่นั้นก็มีสองกรณีคือ กรณีแรกต้องหน้าหมวย มีเชื้อจีน ต้นตระกูล ใช้แซ่เลย หรือไม่ต้องหน้าหมวย ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่มีใครเลยที่จะมีหน้าคม เข้ม หรือเป็นลูกครึ่ง มันผิดตำแหน่งเนื้อคู่หรือกรณีที่สองเลยคือ เป็นแม่ม่ายลูกติดที่เลิกลากันไปแล้ว ถ้าไม่ขาวหมวยก็มีโอกาสกลับมา return กับคุณแอฟได้ อันนี้ถือว่าอยู่ด้วยกันจนแก่ได้เลย ซึ่งตอนนี้คุณแอฟเองเขาก็เลิกกัน ถือว่าเป็นแม่ม่ายลูกติด ถ้ากลับมาคบหรือคุยกัน อาจจะเป็นเนื้อคู่กันได้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่หมอกฤษได้มีการทำนายเอาไว้ อย่างไรก็คงต้องรอติดตามค่ะ